เมื่อเพื่อนให้คุณสวมบทเป็นผู้เชี่ยวชาญ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเอ่อจอมฉ่ำๆนะครับ เราจะมาชมการเอ่อสวนลิงชิมแปนซีนะครับ เรามีหลากหลายสายพันธุ์เอ่อไม่ว่าจะลิงอุรังตังนะครับ นี่คือสายพันธุ์แอฟริกา นี่ครับสามารถกินเนื้อได้ อันนี้ลิงสายพันธุ์เอ่อ โฮโมเซเปียนนะครับ อันนี้อันนี้ลิงโลนครับ ลิงโลน นี่เห็นไหมครับ
เมื่อเพื่อนฝากของให้คุณรีวิว
มาคำจากมิสเตอร์บีนค่ะ
เป็นไงครับ
เมื่อซานตาคลอสรับงานเต้นหน้าฮ้าน เมื่อคุณเต้นแล้วสาวออก เมื่อคุณคิดว่าตัวเองร้องเพลงเพราะ
มันเพ้อลงละเมอให้กับที่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดที่พอได้คิด หรือคู่ชีวิตให้คนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม
เมื่อคุณสัมภาษณ์ความเป็นไทยในตัวเพื่อนสนิท
เป็นไหมครับ
ผมไม่ได้เป็นครับ
ดูดูปฏิกิริยาคุณเป็นไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
คุณเป็นไหมครับ ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับ คุณเป็นไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับ
คุณเป็น
ผมเจ็บตาครับ
ผมโดนวางยาครับ
ผมชอบตูดมากครับ
เขาบอกว่าเขาชอบ
เห็นไหมครับ
ไอ้ปองเห็นไหมนี่